ใกล้ๆงานนั่นล่ะครับผม
ใกล้งาน
บ่ทันมาค่ะ มื้อแลงค่ะ มื้อแลงค่ะ
แต่งตัวรอเลย
เอา
อุ้ยออร่าเนาะออร่าจับมากเลย
อันมื้อแลงแล้วเบิ่ง
ฟังฟังยามาได้น่ะ
มื้อแลงคันหมานๆนี่เฮ็ดจั่งใดมื้อแลงสิบ่ได้มาเหมาน้ำให้ย่าติมันหมาน
ก็สิเหมาน้ำมาย่าแหล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เข้าทางแล้วว่ะดิ
ไล่หน้าอีกแล้วโอ
เอาหมานห้ลายมื้อแล้วแม่ก็สิว่าแหมหมานหลายมื้อแล้วเด้นี่
ย ว่างมากแล้ว
เออหมานหลายมื้อแล้วแม่ให้มันหมานอีกเด้อลูกเด้อมื้อแลง
ขอบคุณครับ
ปาดบ่ธรรมดาเด้ย่าบ่ธรรมดาเด้เอาอวยพรให้มันก็หมานอีหลีเด้ล่ะ
เดี๋ยวสิ
แม่นแม่นครับยา
ครับเดี๋ยวซุมผมสิมาเหมาอยู่
อวยพรให้ทุกวันน่ะ เออ เอาจริง ๆ หนูจะได้ไปเยอะๆนะลูก ถ้าเหมาเป๋าเหมาน้ำให้ย่าแล้ว หนูก็ได้มาลัยไปเยอะๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆย่าก็อวยพรให้ไปเรื่อยๆ
แม่อยู่แม่แม่คิดพอ
เอออีหลีมื้อคืนได้หลายปานใดบุ บ่แม่นได้หลายหมื่นอยู่ติ
ก็หลายอยู่
เออมื้อคืน
ก็พอได้อยู่ครับแม่
ได้มื้อละ30,000 40,000สิไปเอาไส
โอ๊ย บ่ฮอด เมื่อคืนนี้ได้หมื่นหนึ่ง
แม่แม่
คนแนะนำนะ
ถามนะ อันที่มาแต่ละแรกเนี่ยดำคดีดีบ่
น้ำคิกลิกแล้วคนบอกแก
มานีมานะจับปลาลูกกระทะบ่ธรรมดาเด้
ปากกาทำมาละอะไรจะไปจะดูชะนีชูใจ
เดี๋ยวนี้ธรรมดาละ อันมันก็สิมี
กำลังจะมา
มีราศี
แล้วผมคือผมย่างมาก่อน
ก็สิค่อยเมินออกเมินออกเมินออกออร่าเจ้า
ออร่าเขาเป็นออร่า
จับ
ฟังย่าพูดนะน่ะ
อืมออร่าจับแต่ว่าอันนี้อย่าไปเอาออกเด้อลูกเสน่ห์เด้เสน่ห์ในตัวเด้นี่
แม่นนี่นะของแท้แม่
ของดีด้วยนะ
อย่าไปเอาออกนะ
ครับ
มันจะมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้ลูกนายจริง ๆ
แสดงว่าของแท้ตัวติดตามเขาด้วยเนี่ย
FC แท้ตัวนี้
เสือคำยาโลดเด้อั
คร บ
คันบ่เสือคำยาคำยาน่ะบ่ได้เด้มาไล่
ครับ
อีหลี แล้วก็ถ้าได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิไคแหน่กลายเป็นจักหน่อยเราก็สิมีรถส่วนตัวจักหน่อยเราก็สิมีรถส่วนตัวเป็นของเจ้าของ
บู มีเพื่อนมีซ่าน
มีเรือนมีซานมีบ้านมีช่องมีทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนที่คนอื่นเขามีอะอีหลีเดะ อันนี้บ่แม่นอุปโลกน์เดะนี่ เว้าอีหลีเดะนี่
บริยินโดนเลยอุปโลกนี่แม่นก็แม่
เออ
คำนี้บ่ได้ยินโดนแล้ว
ย่าแล้วอ่ะเนาะ
อืมบ่ได้ยินโดน อุปโลกน์บ่แม่นอุปโลกน์ย่าเว้าเรื่องจริง
ครับ
จักหน่อยก็สิเป็นมานะผู้หล่อบัดนี้เป็นผู้อ่าที่ว่ามีผู้รักผู้หอมมีผู้
ครับ
อ่าอยากเอามาลัยมาให้ว่าแต่ขึ้นเวทีเหมือนเหมือนอุ๋งอิ๋งอะ
ใช
เหมือนอุ๋งอิ๋งอะ
่
แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าหลงตัวเองนะจำคำย่าไว้นะอย่าหลงตัวเองนะลูก
ครับ
ให้เราคิดว่าเรามาจั่งใสเรามาจั่งจั่งอ่ามื้อแรกจั่งใดเราก็ต้องอยู่แบบ
ครับ แม่นครับ
คือเก่า ให้คิดแต่ว่า โอ๊ย คิดดีทำดีบ่อึดแต่ผู้มักบ่อึดแต่ผู้รักผู้หอมบ่อึดแต่ผู้หลุโตน
ครับ
ถามถามย่าเลยว่า ที่คนมาคนมาดูอะ มาดูอ่าน้องมานะน่ะ เขาบอกว่าเขาสงสารน้องมานะ เป็นแบบน้องมานะเป็นคนเป็นตาเหลือโตน ชีวิตเป็นตาเหลือโตนคือ อ่า เขาเห็นเขาแฮ่งเหลือโตนผู้เขาเจ้ามาเบิ่งนะ
ครับ
เขาเจ้าอยากเอามาให้คืออุ๋งอิ๋งหั้นล่ะ เขาเจ้าอยากมาเบิ่งหน้าเวทีเขาเจ้าอยากมาเห็น อยากมาคุย อยากมาจา อยากเอามาลัยมาให้
ครับ
ถือว่าบุญวาสนาเรามีแล้วเดะ
หลี
ครับ ก็ชอบ
ถือว่าดวงเราดีวาสนาเรามีแล้ว เนี่ยบ่ธรรมดา
จำได้วันแรกมากาฬสินธุ์มันวะ
อืม อัน
กาฬสินธุ์
ใช่ที่ที่
อันที่
ที่ ที่ขึ้น
มิมอยู่ติ
แม่น
เวที
ฮะ
กาฬสินธุ์
ที่ขึ้นเว
แหล่ๆแหล่ๆซะแล้วดำที่มิ
แม่นแม่ล่ะไปสัมภาษณ์ก่อนหมู่มื้อ
มอยู่ เอ
ย่าย่านี่ย่า
นั้น อยู่เวทีย่าย่า
อเออ แม่นๆๆอีหลีเดะ
แม่น
ดำอย่างนะดำอย่างนะ
ดำขี้หรี่ดำขี้หรี่คือกันกับอั่น
มาละ มาหลานกัน
อ้าวอันนี้เรื่องจริงเด้ย่าพูดจริงเด้ลูก พูดจริงเด้
เนี่ย
นี่ไง
บัดนี้เดี๋ยวนี้ก็ออรา
อู้ออร่าแล้ว
เราก็ได้ใส่
คุณย่าภาษาคำว่าดำขี้รี่คำภาษาอีสานนี่มันจะให้แหงนะคุณย่า
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็ได้เปลี่ยนแบบว่า เอ่อ หลายๆอย่างหนึ่งเสื้อผ้าแผ่นแพรมีเงินมีทองมีออราเราก็ขึ้นมาจักหน่อยเราก็ถือว่าเป็นดูดีแม่นบ่ล่ะ
ว้ายสุดยอดเลยแม่
เออ ดูดีบัดนี้ผู้ใดก็เอิ้นหาเดะมานะมานะมานะน้อย
ครับ
ออกหน้าเวทีจั่งซี้เขาเจ้าก็สะอื้นสะออนคือกันกับ
ดีขึ้นตัว
คือกันกับอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะ
แม่น
อีหลี แต่ขออย่างเดียวอย่าหลงตัวเอง
ฟังฟังแม่ว่าเด้อฟังยา
อย่าหลงตัวเองแค่นั้นก็พอ
อย่าหลงทางอย่าหลง
ของแท้
เออ เออ เหมือนกระทงหลงทางน่ะไม่ได้นะอืมจำไว้เด้อลูกเด้อเอา
ครับ ครับขอบคุณครับ
ให้มันหมานทุกมื้อเด้อลูกเด้
ขอบคุณครับย่า
อจำคำย่าไว้เอาโอ
ครับ
มันเราเฮ็ดจังได
เคครับ เออหมานแล้วเฮ็ดจั่งใด
เหมาน้ำ
เหมาน้ำ
อันนี้มันเป็นหยังมันเลยสิเกิดเป็นสโลแกนบ่
ประมาณเราเมาน้ำไม่ยาว่าสิ
สอนหลานมาอย่างดีสุดท้ายอย่าลืมเหมาน้ำ
อ้าวมันบ่แม่นมันบ่หยังเหมาหน้านี่มันเป็นของดีเดะ
ได้บุญ
หนึ่ง
จริงครับ
เราเรามาเหมานี่ ให้อ่า
คนรัวไหล
เขากินได้อิ่มได้อิ่มได้เต็มแล้วเขาก็บ่อึดบ่อยาก
เออ เออ ให้ทีมงานเราได้อยู่ ให้ทีมงานเราได้กิน
แม่น
ครับ
อิ่มหนำสำราญได้ซุ่มได้เย็นย่าก็สิอวยพรให้
โอ้เบาดีครับ
ให้ลูกให้หลาน
จริงนะย่าบอกเลยคน
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะลูก
คร
จัริง
บ
ๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
บอบอนี่บอยแม่เบาถูกต้องเพื่อน
ใช่
จะบอกให้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่าย่าพูดมานี่มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
แหละ
ไม่ได้อุปโลกน์
อา
จริง
อยู่กับ
ครับ
มาโดนลูก
ๆ อาเนี่ย
ลูกรู้
ก็ถามคนนี้เนี่ย ถามไอ้ตุ้ยอะ ถามไอ้ตุ้ยดู มันอยู่กับย่ามานาน มันจะรู้ว่าคุณแม่ประมาณไหน
เขามาแต่เอ้ยยังนะ
ฮะ
ว่าจาซิดเด้อพี่น้องบอกไปเลย
คุณแม่ประมาณไหน ถ้าคำพูดไหนที่คุณแม่พูดเนี่ยมันจะเป็นวาจาสิทธิ์ จริง ๆ เรื่องจริงนะคะ
ของแท้ของแท้
วาจาสิทธิ์นะของแท้นะเนี่ยไม่ใช่อุปโลกน์นะจ๊ะ จะบอกให้นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมไปเตรียมของแล้วนะครับ
ครับผม ไปๆลูกไป มีแนวไหนแซ่บๆก็คิดฮอดย่าแหน่เด้อลูกเด้
ครับ
อคัน FC เอามาให้หลายๆก็คิดฮอดย่าแหน่เอานางเอามาให้ดีดีตั่วนางบ่ขี้ถี่เดะ เออ นิสัยดีเดะ นางอะ คัน คัน FC เอามาให้หลายหลายนี่นางสิ
ครับผม
เอาย่า FC มาเอามาให้ อั่น มานะ
ครับ
นางสิเอามาแจกนางสิเอามาให้ย่าได้กินดีดี
ครับ ครับผม
นางบ่ขี้ถี่ นางรู้จักความ
อืม นี่
เหมือนที่
นี่เด้คุณแม่ <laughs> ข้อความมาแล้ว
เหมือนที่ อ่า เหมือนที่เขา
อิหยังบ้านรักน้องอุ๋งอิ๋งบ่นี่โอ้มาแล้ว
เหมือนที่เขาว่า อั่น เหมือนที่เขาว่า เออ เหลือโตน เหมือนที่เขาว่าสงสารน้องว่าน้องเป็นชีวิตแบบคือน้องอุ๋งอิ๋งแหม
ครับ ครับ
เป็นตาเหลือโตนเด็กน้อยกำพร้าเนาะ
ครับ
อยู่กับยายกับตาแหม
อือฮึ
บัดนี้เขาก็มาหาเงิน เขาก็มาหาประสบการณ์ บัดนี้อยู่ไปเรื่อยเรื่อยบัดนี้ เดี๋ยวนี้กำลังมี FC กำลังมีแฟนคลับ เขาเจ้าเหลือโตนสงสารนางก็หมานซุมื้อแหม
ครับ ครับผม
ลางเที่ยก็มื้อต่อมื้อจั่งซี้ ลางเที่ยก็เว้นมื้อจั่งซี้ มื้อคืนนางก็ได้พวงบักใหญ่พู้นเดะ ได้มื้อละหมื่นสองหมื่นบ่ธรรมดาเดะเนาะ
ครับ
ถือว่า FC
โอ้ คุณแม่เว้ามาผมขนลุกเลย
ถือว่า FC เพิ่นก็รักก็หอม เพิ่นก็เหลือโตนเมตตาสงสารเรา พอย่าก็เป็นคนที่ว่ากระตุ้นแหม
ครับ
กระตุ้นให้ ให้ ให้ลูกหลานเขาสิได้รู้จักว่า เออ การมาอยู่กับ เอ่อ ชีวิตประสบการณ์กับหมอลำเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ชีวิตที่อยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วเรามีรายได้จั่งใด เราเป็นแบบใด ไปจั่งใดมาจั่งใด แล้วกับที่ว่ามาอยู่นี่ประสบการณ์เนี่ยมันเป็นแบบใด ย่าก็สิค่อยกระตุ้น กระตุ้นไปให้เขาได้รู้จักว่า เออ เป็นจั่งใดมาจั่งใด เขาก็สิได้ปรับตัวเจ้าของ พัฒนาเจ้าของไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่ซั้น เราก็ต้องบอกเขาแหน่ เป็นลูกเป็นหลาน เราเป็น อ่า ย่าแล้ว
อืม
เราก็ต้องบอกสอนลูกหลานให้มันรู้จักคิด รู้จัก เอ่อ ปรับตัวเจ้าของ
ครับผม
เข้ากับชีวิตแบบจั่งซี้ เมื่อเรามีรายได้มาเราก็ต้อง ครับผม ขอบคุณครับ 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 ครับ ๆ ๆ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวจักหน่อยคุณแม่ก็สิเข้าไปทางในแล้ว
ครับ โอ้ นี่ยังว่า ได้เข้ามา มาเจอคุณแม่ โอ้ ดีใจ
ไม่ธรรมดาเดะว่าติ
ครับผม
เห็นแต่ เห็นแต่ เอ่อ เห็นแต่ในคลิป
ครับ ตอนตอน
บ่เห็นตัวจริง
ตอนที่อยู่ลาดพร้าวคุณแม่ก็ลงมาคือกัน ตอนนั้นลงมาถ่ายคลิปอยู่ ที่ผมไปนั่งอยู่ตอนประมาณสัก
ค่ะ
5 โมงมั้ง ที่ว่าไปนั่งท่า แด แดดร้อนก็ร้อน อยู่ อยู่ลาดพร้าวร้อย 101
นี่อากาศอากาศเย็น อากาศเย็นสบายร่มรื่น
ครับ อันนี้โอเคอยู่
ร่มรื่น
สถานที่ก็กว้าง
โอเค ๆเมื่อเมื่อคืนเนี้ยคนเยอะ
ครับ มีหลังคา
ม 5 โมง 5 โมงเนี่ยคนมายืน ยืนรอคิวอะ ซื้อบัตรแหม
ครับ
ป๊าด แม่ออกไปข้างนอก แม่ไป ไปเบา แม่เลยย่างเข้ามาทางในแหม
ครับ
ปัด ๆ ๆ ๆ ซั้นดอก หมู่เจ้ามามันเป็นวันหยุดเนาะ
อา มันเป็นวันหยุดนำคุณแม่
วันแรงงาน เป็นวันหยุดแล้วก็คนเลยมาเยอะ
ครับ อา แถวนั้นเป็นรโรงงานครับ
ธรรมดาคุณแม่สิไปอยู่พู้นน่ะ อ่า นวนคร
ใช่ อืม
บัดนี้พอดีกับเราได้ ได้มาอยู่หม้อง อั่น อะไรนะ ตลาดนินจาเนาะเมื่อคืนนี่
อาครับมัน ตรงนั้นที่มันจะบ่ค่อยกว้างปานใดเดะคุณแม่
ที่บ่กว้างแคบ ๆหนึ่งหมู่บ้านนี่แค่นี้จากนี่ไปนี่แค่นี้หนึ่ง
เออ ครับ
เมื่อคืนเขาก็
ผมผมบ่ได้ไป เพราะว่ามันมันไกล
คนจัดเขาก็เยอะอยู่นะ
เพราะว่าผมอยู่นครปฐมไงคุณแม่ ผมขับมอไซค์มา
คนคนคนจัดเขาก็ได้เยอะถล่มทลายนะ
ครับ
ไม่ธรรมดา
ถ้าเต็มนั่นก็สิได้หลายบาทอยู่
ป๋าแกะป๋าแกะหลุดโลก
อ๋อ
เลาได้ถล่มทลายเลยเมื่อคืนนี่
ครับ
อ้าว ได้ล้านแตกอะ เจ้าเชื่อบ่ บัตรละ 180ป๊า
โอ้ถ้า 5,000 ขึ้นก็เรียบร้อยแล้วครับ
บ่ธรรมดา เลาได้ล้านแตกเลยล่ะเมื่อคืนนี่
ครับ ครับถ้า 5,000 ขึ้นล้านแตกแล้วครับ
ไม่ธรรมดาจ้ะ
ครับ
โอ๊ย ๆ ๆ ดีใจนำเลาอยู่ดอก
ครับ
เลามาแต่มื้อแรก มื้อแรกเลาก็ได้มื้อสองเลาก็ได้
อืม
มื้อสามเลาก็ได้
อยู่ลาดพร้าวเลาก็ได้อยู่เดะ ลาดพร้าวก็แน่นอยู่เดะครับ ผมก็ไปอยู่
ไม่ ๆที่มา 3 วัน 4 วันนี้
อ๋อ 3 วันหลังนี่อ๋อรอบก่อน
ผ่านทุกวัน
อ๋อ อันนี้รอบหลังเนาะครับคุณแม่เนาะ
ผ่านทุกวันเลย ผ่านทุกวันมา
ครับ
มา มาช่วงนี้น่ะ ผ่านทุกวันเลยค่ะ ล้าน ล้าน ได้ล้าน คันบ่ได้ล้านก็น้อย
ครับ
ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
ครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวคุณนายแม่ก็สิไปเรื่อยๆซะก่อน ถ้า ถ้า เดี๋ยวจักหน่อยก็สิคุยกับพี่กับน้อง ถามข่าวแฟนคลับ FC เพิ่นเข้ามา เราก็จะมาคุยมาจาบ อากาศ อ่า เพราะว่าอากาศข้างในมันร้อน คุณแม่ก็เลยออกมาเสริม
ครับ
เสริมบรรยากาศ
ครับผม ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ครับขอขอบคุณ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คุยกับ FC เพิ่นมาจากไสเกาะค่ะ
ครับ ผมมาจากนครปฐมครับ
ปากโถมโอ้ บ่ธรรมดา
นครปฐม
นครป
ขี่มอไซค์มาครับคุณแม่
โอ
สิเอารถยนต์มาย้านบ่มีบ่อนจอดเลยขับมอไซค์มา
้บ่ธรรม อ๋อ ไม่ธรรมดา
เสี่ยงฝนตกคือกัน ขอตัวนะครับคุณแม่
ขอบคุณครับ
ครับ
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ โพดโพบักโมบักแตง จวดจ๊าดฟาดบึ้ม ขอบคุณค่ะ สวัสดี.